ดัดแปลงเครื่องติดฉลากให้ทำงานได้หลากหลาย ลดแรงงานในการผลิตถึง 3 คน ลดค่าใช้จ่ายทางตรง 600,000 บาทต่อปี
ลดต้นทุน 137,356 บาท ลด breakdown ของเครื่องจักร ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม
เพิ่มประสิทธิภาพหัวบรรจุ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดค่าแรงทางตรงไปได้ถึง 168,000 บาท
ยกเลิกการใส่กันรอยในสินค้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต สิ่งที่เราได้รับคือเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตได้มากถึง 50% นอกเหนือจากนี้ยังสามารถลดต้นทุนในการผลิตสินค้าได้มากถึง 153,000 บาทต่อปีเลยทีเดียว
ลดขั้นตอนการทำงาน ลดต้นทุนการผลิต 330,472 บาท ลดค่าแรงทางตรง 151,578 บาท และป้องกันความผิดพลาดได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ลดความเสี่ยงอุณหภูมิ รู้ทุกความเคลื่อนไหวของมอนิเตอร์ แก้ไขความผิดพลาดได้มากกว่า 90% ประหยัดค่าซ่อมบำรุง 20,000 บาทต่อปี
ลดอุบัติเหตุในการทำงานกับเครื่องจักร ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ 100% เพิ่มกำลังการผลิตขึ้นรูปกล่องได้ 1 เท่า
เปลี่ยนวิธีการทำงานที่ซ้ำซ้อนให้ดียิ่งขึ้น ลดต้นทุน 39,200 บาทต่อปี
การติดตั้งระบบไฮดรอลิกยกพาเลททำให้ประสิทธิภาพดีขึ้น เพิ่มกำลังผลิตได้ 100% เพิ่มระบบการทำงานที่ดีขึ้น
ลดเวลาในการเปิดฝาเครื่อง แก้ไขกลไกในการทำงานของเครื่องจักรได้ไวขึ้น